ที่ตลาดหุ้นกันบ้างครับใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Future นะครับ ซึ่งถ้าเรารู้กันนะครับใน traditional market เนี่ยมีการฟอร์มเป็น long term uptrend นะครับ มาอย่างยาวนานนะครับ ถ้าลองย้อนกลับมาดูนะครับ เราเห็นว่า traditional market ในกราฟ weekly นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มาตั้งแต่เกือบปี สองพันเก้า นั่นเองครับ เราจะมีการ dip ลงมาบ้างนะครับ สุดท้ายเราก็มีการแรลลี่กลับขึ้นมาอีก แต่ว่าเราเห็นว่าปัจจุบันนะครับ เริ่มมีอะไรที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เนื่องจากตลอดมานะครับ ตลาดหุ้นมีการฟอร์มเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ โดยมีสัญญาณว่าราคาทำซีรีส์ของ Higher High แล้วก็ Higher Low นะครับ ถ้าลองซูมดูในกราฟที่เล็กลงกว่านี้ครับ เช่นในกราฟ Daily เราเห็นนะว่าทุกครั้งนะครับที่ราคาทำการ pullback ในเทรนขาขึ้นนะครับ ราคานะครับก็มีการกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ break high เก่า ฟอร์มเป็นซีรีส์ของ higher high แล้วก็ higher low มาโดยตลอด แต่เราเห็นว่าปัจจุบันนะครับ มีสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือเรามีซีรีส์ของ lower high นะครับ แล้วก็ lower low แล้วถ้าในกราฟ weekly ของวันนี้นะครับ โทษทีครับ daily ของวันนี้มีการ break แล้วปิดต่ำกว่า low เก่าตรงนี้ครับ ก็จะเป็น lower low อันใหม่นะครับ ซึ่งอ้างอิงจากแต่เดิมนะครับ ที่ราคาฟอร์มเป็นเทรนขาขึ้นมาอย่างยาวนานครับ แต่ปัจจุบันเราเห็นว่าราคาครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ โดยที่เรามีแนวต้านตรงนี้ครับ กับแนวรับตรงนี้ ซึ่งเราเห็นว่าราคาครับไม่สามารถ break จากแนวต้านไปได้ครับ กลับกันครับเรามีการ break down จากแนวรับนะครับ พร้อมกับการฟอร์มเป็น pattern ที่ bearish ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็น triple top นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น head and shoulder pattern ซึ่งเป็น bearish pattern ที่เรามีการ break นะครับ กลับมา retest แนวต้านนะครับ โทษทีครับแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็มีการร่วงกลับลงมา นั้นพับมันอาจจะมาบอกได้ว่าช่วงตรงนี้นะครับ ที่มีการฟอร์มขึ้นมาเป็น distribution pattern นะครับ จากการที่ก่อนหน้านี้มันเป็นเทรนขาขึ้น ดังนั้นครับการ break ลงตรงนี้ครับ แล้วก็การ confirmation ตรงนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเทรนขาลงนะครับ ในตลาดหุ้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับตราบใดก็ตามที่ราคายังอยู่ต่ำกว่าเส้นแนวรับตรงนี้ครับ ผมก็ค่อนข้างจะ bearish นะครับในตลาดหุ้น ดังนั้นถ้าใครเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดตามเทรนด์นะครับ ถ้าเทรนขาขึ้นก็ซื้อเทรนขาลงก็ขายนะครับ ผมมองว่าในช่วงตรงนี้ครับควรจะเป็นช่วงที่เราควรจะ take profit นะครับ หรือว่าจัดการลดความเสี่ยงในพอร์ตของเรานั่นเองครับ ซึ่งจากการลงมาแค่นี้นะครับ จากยอด ลงมาเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณลองไปดูในกราฟของพวกหุ้น tech หลายตัวนะครับ ก็มีการร่วงลงมา ค่อนข้างยับอยู่เหมือนกันครับ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับเป็นกราฟของ Netflix นะครับ เราเห็นว่ามีการร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เกือบจะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับหุ้น tech ตัวอื่นๆหลายๆตัวนะครับ เพราะว่าหุ้นพวกนี้ครับมันขึ้นแรงครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ถ้ามันลงครับมันก็ลงแรงเช่นกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าหุ้นทุกตัวนะครับ มันจะมีการร่วงหมดนะครับ หุ้นบางตัวก็มีการขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ sector ของพลังงานครับ น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ แล้วก็พวกพลังงานนั่นเองครับ ที่มีการขึ้นเนื่องจาก เหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของปัญหาน้ำมันกับปัญหาพลังงานครับ ดังนั้นครับที่ผมโชว์ทั้งหมดนี้ครับ ที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าใครนะครับที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ ก็อาจจะควร จัดการพอร์ตนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในตรงนี้ครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่ได้เป็นเทรดเดอร์หรือเป็นนักลงทุนนะครับ ที่มองจากคุณค่านะครับ หรือว่ามองจาก fundamental ของสินทรัพย์นั้นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโต หรือ นักเทรดหุ้นนะครับ โทษทีครับนักลงทุนหุ้น ผมมองว่า ถ้าคุณยังเชื่อใน fundamental ของมันครับ เราสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ ผมมองว่าก็ไม่จำเป็นต้อง panic ขนาดนั้นครับ ในช่วงตลาดแบบนี้นะครับ ยิ่งดีด้วยซ้ำที่เราจะได้ซื้อของถูกลงนั่นเองครับ ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ